สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหมวกกันน็อกนะครับ หมวกกันน็อก ยี่ห้อนะครับ SMK ครับ SMK Steeler นะครับ หมวกกันน็อกใบนี้ ราคา 2,090 บาทนะครับ ก็ใช้ดีครับสีสันสวยงามสีเขียวไม่ใช่ครับสีเหลืองสีดำแดงนะครับ แล้วก็มีหมายเลข 93 ด้วยนะครับ ที่นี่หมายเลข 93 นะครับ น้ำหนักก็เบาครับไม่หนักมากก็เหมาะสำหรับ คนที่กำลังหาซื้อหมวกกันน็อกนะครับราคาไม่แพงมากแล้วก็คุณภาพโอเคครับใช้งานดีแล้วก็เก็บเสียงได้ดีนะครับ แล้วก็มีชิล นะครับถ้าใครไม่ชอบสีใสนะครับก็สามารถไปเปลี่ยนเป็นสีดำหรือว่าสีอื่นๆได้นะครับหาซื้อใน Shopee ก็มีขายนะครับ600 กว่าบาทครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับแนะนำเลยครับลูกนี้มีช่องสำหรับ รับลมนะครับที่นี่ ที่ข้างหน้าครับแล้วก็มีที่นี่อีกครับอีก2ช่องแล้วก็ ข้างหลังก็มีที่ระบายนะครับ ตัวนี้ครับ2จุดครับก็สวยงามนะครับ ก็ไม่หนักมากนะครับอยู่ที่ 1,450 น่าจะกรัมครับ แล้วก็ได้มาตรฐานบอก.ด้วยนะครับ ข้างในนะครับ ก็ สวยงามครับ ผ้านวมนุ่มครับ สามารถถอดออกมาซักได้นะครับ ดูนะครับอันนี้ ดูสีครับสีสวยนะครับ นี่ข้างหลังครับ ครับก็ลวดลายสวยดีครับ ใครที่หาอยู่ก็แนะนำเลยนะครับ